และอีกเรื่องนะอยากจะชมพรรคเพื่อไทยนะเดี๋ยวจะหาไม่ชมนะกรณีเนี่ยมีนโยบายที่จะแก้กฎหมายให้ธนาคารร่วมรับผิด ในกรณีมิจฉาชีพนะดูดเงินไปจากบัญชี เงินฝากหรือบัญชีบัตรเครดิตนะฮะก็จะแก้กฎหมาย ให้ ให้ใครครับให้ธนาคารต้องรับผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้เป็นอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะ นะครับอันนี้ชมพรรคเพื่อไทยนะเดี๋ยวจะหาว่าพี่เดไม่ชมอันไหนทำดีนะชมนะครับ อันนี้มีนโยบายนะแต่ว่าจะมีนโยบายแค่น้ำลายหรือจะออกเป็นกฎหมายจริงก็ต้องดูว่านายกอิงจะเอาจริงหรือเปล่าหรือแค่น้ำลาย อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ นะครับเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเรื่องน่าสนใจ นะครับว่าเนี่ยเนี้ยถือว่านโยบายเพื่อไทยอันนี้ดีเรื่องเรื่องมาตรการทางเทคโนโลยีเรื่องดี อันไหนดีต้องชมครับ แจกเงินถ้าแจกได้จริงก็ดีก็ชมก็ได้คะแนนเสียงอยู่แล้ว นะแต่ถ้าไหนไม่ดีก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ถ้ากลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์ต้องมีองครักษ์มาแก้ตัวมาด่าประชาชนที่วิจารณ์นะผมว่าลาออกไปดีกว่าเพราะอะไร เราต้องฟังครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนประชาชน นะครับต้องฟัง เนี่ยเวลาเวลาผมพูดเนี่ยรัฐบาลต้องฟังต้องเอาไปคิด เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ ใส่สีตีข่าวไม่ใช่เสกสรรปั้นแต่ง นะไม่ใช่สร้างเรื่องขึ้นมาไม่ใช่ นะครับสิ่งที่ผมพูดมาคืออะไร สะท้อนความรู้สึก ของประชาชนเป็น mirror เป็นกระจก ที่สะท้อนว่าประชาชนคิดอย่างไรกับรัฐบาลแพทองธาร เพราะฉะนั้นรัฐบาลแพทองธารต้องมีคนที่มีหน้าที่ออกมาอธิบายไม่ใช่ด่าประชาชน และก็อย่าไปเอาพวกหน้าม้าที่จ่ายเป็นรายเดือน นะที่กองเชียร์รัฐบาลจ่ายเป็นรายเดือนน่ะรับเป็นรายเดือนแล้วคอยมาด่าผมหรือด่าคนที่วิจารณ์วิจารณ์รัฐบาลนั่นแหละความชิบหายจะมาเยือนรัฐบาล เราต้องฟังใครก็พูดอะไรต้องฟังหมด พรรคฝ่ายค้านพูดก็ต้องฟังแล้วเอาไปแก้ไขไม่ใช่ไปด่าเขาเป็นฝ่ายแค้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ใครเข้ามาร้องเรียนก็บอกอ่ะปล่อยแล้วครับตรวจสอบเต็มที่ครับ รัฐบาลเราประชาธิปไตยเปิดให้ตรวจสอบเต็มที่ครับไม่ใช่ไปบอกว่าอะไรเดี๋ยวจะฟ้องกลับไอ้แบบนี้มันไม่ดีครับ มันดูกระจอกอ่ะ เราเป็นรัฐบาลเขามาร้องเรียนเขามาตรวจสอบถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไร เราไม่ต้องกลัวครับ พุทธทาสภิกขุสอนไว้ว่า ถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไร เราจะไปกลัวอะไรใครจะมาตรวจสอบถ้ามันไม่มีหลักฐานนะเขาก็ยกฟ้องหมดแหละศาลอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝาก หน้าม้าขาประจำของฝ่ายรัฐบาลอย่าไปข่มขู่ประชาชน อย่าไปฟ้องกลับประชาชนมันดูกระจอก เราเป็นนายกเราเป็นคณะรัฐมนตรี เราเป็นพรรคการเมือง นะครับเป็นองค์กร มหาชนดังนั้นประชาชนใครจะไปร้องเรียนจะไปตรวจสอบอย่าไปบอกว่าเขาไร้สาระเขาไร้สาระก็ดีแต่ครับไม่มีมูลเขาก็ทำอะไรท่านไม่ได้ ท่านก็ทำงานทำการไปอย่าไปเสียสมาธิ เดี๋ยวจะฟ้องกลับคนนั้นจะฟ้องกลับนักร้องไม่ได้แล้วละครับ เหมือนกรณีที่พรรคพลังประชาชาติพรรคพลังประชารัฐหรือลุงป้อมหรือคุณไพบูลย์จะไปฟ้องหมาแก่ผมไม่เห็นด้วยครับไปฟ้องกันทำไม ถ้าไม่ใช่เสียงลุงป้อมก็จบไปแล้วก็บอกไปเลยไม่ใช่เสียงกูจบ หรือถ้าเป็นเสียงกูก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยว่ากูคุยเรื่องอะไรก็จบแล้วจะไปฟ้องเขาทำไมมันดูกระจอกไปเลย อ่านคอมเมนต์บ้าง นะผมอยู่กับโซเชียลต้องอ่านคอมเมนต์นะถ้าเกิดพี่น้องประชาชนเขาไม่เอาเนี่ยผมก็ไม่เอานะผมไม่มาจัดหรอก นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่เดพูดตรงไปตรงมาถ้าอะไรที่พี่เดพูดแล้วแม่งไม่ตรง ช่วยคัดค้านผมไม่เคยใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยนะ นะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวด้วยแต่ประเด็นคุณทักษิณต้องวิจารณ์เพราะอะไร เพราะใครๆก็มองว่าเขาคือเจ้าของพรรค คนที่ครอบงำพรรคใครๆมองหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าประเทศอยู่ภายใต้การ กำกับดูแลของชินวัตรก็ต้องพูด นะมันมีผลต่อชีวิตของประชาชน อิงเหมือนกันเป็นลูกคุณทักษิณ ก็ต้องแสดงความรู้ความสามารถเพราะเป็นนายกของประชาชนต้องแสดงวิสัยทัศน์ มันเป็นเรื่องจริงหมดอะไรไม่จริงบอกเลยผมมีใส่ร้ายอะไร นี่มีนะครับ เรื่องการครอบงำก็ข่าวก็เห็นชัดอยู่แล้วครอบงำไหมเรื่องอ่านสคริปต์ก็จริงไหมล่ะอ่านจริงไหมล่ะ นะท่านนายกเนี่ยต่อไปแถลงข่าวไม่ต้องอ่านสคริปต์นะก็สุดยอดแสดงว่า ในสมองของท่านนายกน่ะมีเต็มไปด้วยภูมิปัญญา นะครับนะเราลองไปเอ็กซเรย์สมองท่านนายกสิเต็มไปด้วยภูมิปัญญาหรือเปล่า นะครับถ้าเรามีภูมิปัญญาเราจะไปอ่านทำไมล่ะ นะนายกเศรษฐาผมไม่เคยเห็นอ่านสคริปต์เลย นะลูกน้องคุณทักษิณเก่า นะใครจะว่าอะไรแล้วแต่เวลานายกเศรษฐาให้สัมภาษณ์ผมไม่เห็นอ่านสคริปต์เลยไม่เห็นต้องไปดูแท็บลงแท็บเล็ตเลยแสดงให้เห็นว่าเขามีความรู้มีประสบการณ์เขาเคยเป็น ซี อี โอ ดูแลเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านแต่คุณหนูอิงเคยดูแลหรือเปล่าล่ะ ถ้ามันไม่ใช่มันก็ต้องโดนแซะ เพราะอะไรเพราะถ้ากับว่าเราไม่มีความรู้จะทำอะไรเราก็ต้องนั่งอ่านน้ำท่วมก็ต้องอ่านสคริปต์อย่างเงี้ย มันก็ดูกระจอกอะพูดง่ายนะประชาชนก็วิจารณ์มาผมก็สะท้อน เพราะฉะนั้นเราฟังแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่มานั่งด่าผมมั่งด่าคนวิพากษ์วิจารณ์ด่านักข่าวด่าอะไรต่างๆเฮ้ยนักข่าวทำไมถามคำถามยากจังทำไมไม่ถามกอไก่ขอไข่ล่ะมันไม่ใช่ เขาเป็นนักข่าวสายการเมืองก็ต้องถามประเด็นการเมือง การลดดอกเบี้ยการขึ้นค่าแรง แล้วก็อะไร ปัญหาหนี้ครัวเรือน ปัญหายาเสพติดปัญหาการส่งออกการท่องเที่ยวเป็นปัญหาหลักนโยรัฐบาลแถลงนโยบายไปแล้วแล้วคุณตอบไม่ได้เนี่ย ก็เท่ากับว่าคุณไม่มีความรู้ความสามารถไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำประเทศหรือเปล่าหรือจะถามพ่อก่อนหรือต้องถามเพื่อนพ่อที่มาเป็นคณะที่ปรึกษาก่อนหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนเขาตั้งคำถาม เพราะฉะนั้นนายกอิงเนี่ยพอฟังเนี่ยเสียงสะท้อนจากประชาชนเนี่ยที่พีเดเอามาพูดเนี่ยก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไข ทำการบ้านอ่านหนังสือให้หนัก ถ้าเรากลัวจำไม่ได้อยู่บ้านก็ตื่นมาดึกๆแล้วก็ท่อง นะท่องเหมือนท่องตัวบทกฎหมายเนี่ยผมเป็นทนายต้องท่องนะท่องตัวบทท่องให้เก่งเลยพอมาถึงปั๊บแถลงข่าวนี่ไปตอบได้เลยไม่ต้องไปเปิดสคริปต์ มันเสียบุคลิกอ่ะเหมือนเวลาผมให้สัมภาษณ์เนี่ยก้มหน้าเขายังบอกเลยเสียบุคลิกอ่านอ่านหนังสือก็เสียบุคลิก นะครับนักข่าวเป็นคนบอกผมเองมันเสียบุคลิกไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดนี่คือเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นบอกกองเชียร์ที่มานั่งด่าผมเนี่ยคนเหล่านั้นกำลังพยายามทำลายพรรคเพื่อไทย นะต้องฟังแล้วก็ให้เขาไปปรับปรุงตัวไม่ต้องอ่านท่องหลายๆรอบหน่อย ถ้าเรายิ่งหัวทึบเนี่ยเราก็ท่องเยอะหน่อย นะครับเราดูผู้นำประเทศทั่วโลกมีใครล่ะ โดนัลด์ทรัมป์ กามาลาแฮร์ริสโจไบเดน นะครับปูติน เซเลนสกี้ นะครับ เอ่อคามาลาอะไรนะนะหรือใครแต่ใครอ่ะ มีประเทศไหนบ้างล่ะที่เขามายืนอ่านสคริปต์เหมือนกับนายกประเทศไทยไม่มี นายกสิงคโปร์ นะผมไปสิงคโปร์เพิ่งกลับมาก็ไม่เห็นมีเขาก็ยืนแล้วก็พูดเลยครับไม่มีใครมานั่งอ่านสวัสดีค่ะดิฉัน วันนี้ มีความตั้งใจนะคะ อ่านอกจากความตั้งใจแล้วเราก็มีทีมค่ะอืมนะครับและนอกจากความตั้งใจและทีมแล้ว ที่สำคัญนะคะ ดิฉันยังมีพ่อค่ะอยู่ไหนครับพ่ออยู่บ้านนะครับอย่างเงี้ยเรามา เอาสคริปต์มาทำเนี้ยมันก็ดูแบบ ดูไม่สง่างามอ่ะเราเป็นคนไทยเราก็อยากจะให้ท่านท่องให้ได้ ทำการบ้านมาประเด็นสำคัญอะไรเตรียมมาเลยครับเนี่ยเนี่ยเรื่องแรงงานเนี่ยไปขึ้นค่าแรงต้องตอบได้ นะเรื่องธนาคารธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยต้องตอบได้มันเรื่องใหญ่ นะเรื่องปัญหาหนี้ครัวเรือนหนึ่งล้านล้านต้องตอบได้ตอบไม่ได้ได้ไงล่ะครับเราเป็นนายกอ่ะ แสดงว่าอะไรเราเป็นแค่หุ่นเชิดหรือเปล่าปกติเราพาลูกไปเที่ยวเลี้ยงลูกอยู่หรือเปล่าคนก็จะมองแบบนั้นเขาก็จะแซะเราก็อย่าไปโกรธครับ นะครับนะวันๆนักข่าวมาเดินหนีอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับเราจะเดินหนีทุกวันไม่ได้เราเป็นนายกนะ เราต้องตอบคำถามไม่ได้ต้องทำการบ้าน นะครับนี่เรื่องสำคัญเลยทุกเรื่องเลยการแก้ปัญหาน้ำท่วมจะเอาไง ยาเสพติดทำไงเต็มบ้านเต็มเมืองเลยทำไงหนี้ครัวเรือนไปไงดิจิตอลวอลเล็ต นโยบายของนโยบายของเราเราประกาศในสภาแล้วเราบอกว่าอะไรเราไม่รู้เรื่อง ให้ไปถามคนอื่นเถอะเราไม่รู้เรื่องไม่เคยอ่านไม่อะไรไม่ได้ครับ เสียบุคลิก นะสิ่งที่พี่เดพูดเนี่ยแม่งตรงไปตรงมาเลยใครใครคิดว่าไม่ถูกต้องยกมือขึ้น นะสวนได้เลยครับ ทุกอย่างครับ นะฝากนะ